ออกรถกับฟ้ามั่นใจได้ใช้รถแน่นอนกับโปรโมชั่นดาวเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วมาดูกันว่าฟ้าแต่งอะไรให้กับคันนี้บ้างค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ ช่วงฟ้าพาชม และวันนี้ฟ้าอยู่กับสี่ประตูตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วฟ้าแต่งอะไรให้บ้าง รับชมเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ฟ้าตกแต่งเป็นสกู๊ปฝากระโปรงหน้า สีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะ เพิ่มเติมด้วยตัวอักษรติดหน้ารถยนต์ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ เพื่อจะให้ตัดกับสีดำค่ะ แล้วก็ฟ้าได้ใส่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะครอบไฟด้านหน้านะคะครอบไฟตัดหมอก แล้วก็ยังทำครอบตัว C ให้เพิ่มค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ต้องเป็นสเกิร์ตค่ะ ตัวนี้สเกิร์ต อาร์ บี เอส นะคะ พร้อมกับหูสีแดง และมีไฟ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสริมหล่อค่ะ ด้านหน้าได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วมาดูด้านข้างกันว่าฟ้าแต่งอะไรให้บ้าง มาค่ะ ก่อนจะมารับชมด้านข้างนะคะ ฟ้ารบกวนขอฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาฟ้าได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้า นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้า และท่านไหนที่ติดต่อเข้ามาและแจ้งว่ารับชมฟ้าจากช่องทางไหนนะคะ ฟ้ามีของรางวัลจะมอบให้ แต่ของรางวัลมีอะไร ฟ้าขอไปแจ้งช่วงท้ายคลิปนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ฟ้าได้ติดตัวนี้เพิ่มค่ะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบหมุดนะคะ สีดำเงา ลูกค้าจะสังเกตนะคะว่าคันนี้ฟ้าได้ตกแต่งแบบดำเงาทุกชิ้นนะคะ อ่ะ แล้วมาที่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้ฟ้าได้เปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กลายใบพัดสีแดงค่ะ มาพร้อมกับยางตัวนี้ค่ะ Monster เอ ที นะคะ สามารถขับขี่ได้ทุกสภาพถนนค่ะ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ค่ะ ฟ้าได้ติดตัวเบ้ามือจับนะคะ ของ Triton สีดำเงาให้เพิ่มนะคะ ฟิล์มกรองแสงรอบคัน ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้นะคะ ว่าจะเอาความเข้มเท่าไหร่ สี่สิบ หกสิบ และ แปดสิบ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนเลย ตัวนี้ฟ้าได้ติดตัวเอาหลังคานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ กันสาดขนาดใหญ่ สี่ ชิ้นนะคะ ของ Triton Sport ตรงรุ่นค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ roll bar แบบเหล็กของ Outlander นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเพิ่มเพิ่มความเท่สปอร์ตให้กับรถยนต์คันนี้ค่ะ แล้วมาดูท้ายคลิปกันค่ะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ด้านท้ายฟ้าได้แถมตัวนี้ค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ และยังมีกระบะ liner ให้ โปรนี้ฟ้ายังแถมลายสติกเกอร์เหมือนเดิมนะคะ แต่ลูกค้าเคสนี้แจ้งความประสงค์ไม่ไม่ติดไม่ติดสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์สวยๆ ลายโคนมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แบบค่ะ สามารถ request ฟ้าก็ยังแถมให้เหมือนเดิมนะคะ และที่ฟ้าบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปค่ะสำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาหาฟ้านะคะ แล้วแจ้งว่ารับชมฟ้ามาจากช่องทางไหน ฟ้ามีของรางวัลพิเศษจะมอบให้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เป็นบัตรน้ำมันนะคะ มูลค่า สองพัน บาทค่ะ รับไปเลยง่ายๆนะคะ แค่โทรเข้ามาหาฟ้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เก้า และแจ้งฟ้านิดนึงค่ะ ว่ารับชมฟ้ามาจากช่องทางไหน ออกรถกับฟ้าง่ายๆ ได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพค้าขาย และอาชีพรับเหมาค่ะ ส่วนคลิปหน้า ฟ้าจะพาไปชมรถรุ่นไหน เดี๋ยวตามมารับชมกันได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นสี่ประตูตัวยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ จี แอล เอส ค่ะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบบิดไขสตาร์ทค่ะ ภายในนะคะลูกค้าจะได้เบาะหนังทั้งคันนะคะ มาจากโรงงาน เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟด้านหน้าลูกค้าสามารถปรับสูงต่ำได้ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะพามารับชมด้านในต่อนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแล้ว แอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Clean Mileage ตัวใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด มาพร้อมกับ sport mode นะคะ ลูกค้าสามารถขับแบบ manual ได้นะคะ กับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อหาฟ้าได้เลยนะคะ ขอฝากโปรโมชั่นนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ